สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอนไซผู้ใฝ่หากระถางโหดทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรานำเสนอการทำสี ปูนปั้นลายไม้นะครับ ไม้เทียมปูนปั้นไม้เทียม นะครับ หลังจากที่เรา ทำสีเสร็จนะครับ ก็จะสีจะออกมาลักษณะเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับมีไฮไลท์ สีเยอะแยะนะครับจากสีแค่สามสี มาละเลงลงก็กลายเป็นสีที่ หลายเฉดสีกว่าเยอะกว่าสามสีนะครับ ตอนนี้คือยังไม่เคลือบนะครับ แต่พอเคลือบแล้วสีเขาจะสดขึ้นกว่านี้นิดหนึ่งทำให้เหมือนไม้มากยิ่งขึ้นนะครับเมื่อเวลาเอาไปเคลือบ นะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองทำสีให้ดู นะครับ นี่ครับต้องเอามาลองพื้นแบบนี้ก่อน ลองพื้นด้วยสีเหลืองก่อนนะครับ แล้วค่อยเอามาทำสีจริง โทนสีน้ำตาลครับ แต่วันนี้จะ ไม่ค่อยออกสีแดงเท่าไหร่ครับแต่จะออกสีน้ำตาล ให้มากขึ้นนะครับให้เหมือนไม้เก่าๆลูกค้ามีวัตถุประสงค์จะเอาไปใส่ต้นไม้แล้ววางไว้ภายในตัวบ้านนะครับ แล้วเราก็ได้เห็นบ้านของลูกค้าแล้วนะครับว่าเป็น ผนังสีขาวนะครับ สีขาวสีครีมออกขาวๆนะครับ ก็เลยต้องทำเป็นไม้เก่าๆสีน้ำตาล ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้ากันกับ ความเป็นโมเดิร์นของตัวบ้านและสีบ้านเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าทำเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะครับเก่าๆแบบนี้ จะตัดกันกับกำแพงกับผนังบ้านนะครับ ที่เป็นสีขาว ทำให้ดูไม่รู้สึกร้อนนะครับ แต่จะทำให้รู้สึกอบอุ่นมากกว่านะครับถ้าเป็นเฉดสีนี้เวลาตัดกับผนัง บ้านสีขาวแล้วนะครับ ครับ หลังจากที่เราลงสีรองพื้นและทิ้งไว้ให้แห้งสนิทแล้วนะครับ สีเหลือง แล้วก็จะมาทำสีจริงกันนะครับ นี่ครับ เหตุผลที่ต้อง รองพื้นด้วยสีเหลืองก็เพราะว่า ข้างในโดยธรรมชาติของต้นไม้นะครับข้างในเขาจะเป็นสีเหลืองนะครับ ถ้าเป็นหินเราก็จะทาสีขาวเพราะ ด้านในของก้อนหินธรรมชาติของเขามันเป็นสีขาวนะครับ ทาสีรองพื้น เราก็ต้องดึงสีรองพื้นออกมานะครับ ดึงออกมาให้ได้ ลงสีจริงแต่เราก็ยัง จะดึงสีเหลืองนี้ออกมาให้ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูสีกันครับวันนี้ มีสีอะไรบ้างครับ ปกติที่เราทาสีไม้ก็จะมีสีดำ แล้วก็สีแดงนะครับ สีแดงเข้มๆที่ผสมสีดำมาแล้วครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ ปกติเราจะมีแค่นี้ แต่วันนี้เราทำสูตรใหม่นะครับ จะให้ไม้เขาเป็นสีน้ำตาลเยอะๆหน่อยครับ จะไม่ให้ออกสีแดง เหมือนไม้แดงนะครับ เราจะทำให้เหมือนไม้เก่าที่เป็นออกสีน้ำตาลนิดๆนะ สีน้ำตาลเยอะหน่อยนะครับ สีน้ำตาลเยอะกว่าสีแดง ก็เลยต้องมีสีน้ำตาล ผสมสีน้ำตาลไว้นะครับ ผสมสีน้ำตาลก็ไม่ยากครับ สีแดง สีดำและสีเหลืองผสมกันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลเองนะครับ ครับ การที่ มีสีน้ำตาลแบบนี้นะครับ จะทำให้ง่ายต่อการทำสีไม้นะครับ หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะ ทำ แบบที่ผมทำแล้ว สีไม่ออกสีน้ำตาลนะครับ คือผมจะใช้สีดำกับสีแดงผสมกัน แล้วมันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่บางท่านที่ทำแล้วไม่ออกสีน้ำตาล สูตรนี้ก็จะง่ายสำหรับ คนที่ทำสีแล้วไม่ออกสีน้ำตาลเลยครับ ก็คือทำสีน้ำตาลขึ้นมาอีก สีหนึ่งเลยนะครับ เพื่อที่จะเอามาลงพร้อมๆกันสามสีเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุยกันเลย แรกนะครับลงสีดำตามร่องนี้ไปก่อนนะครับนำร่องไปก่อน ตรงไหนเป็นร่องก็ลงไป เพื่อแสดงความลึกนะครับ อย่าลงเยอะนะครับ สีดำไม่งั้นจะดำเกินไป มืดเกินไปนะครับ แค่นี้พอ จากนั้นก็ตามด้วยสีแดง จุ่มน้ำนิดๆนะครับ เพื่อไม่ให้สีเข้มเกินไป จากนั้นก็ สีน้ำตาลนะครับ จุ่มสีน้ำตาลชโลมเลยครับ แบบนี้ครับ อันนี้คือสูตรใหม่นะครับ อีกสูตรหนึ่ง ซึ่งมีสีน้ำตาลเข้ามาเพิ่มนะครับ เพื่อทำ ไม่ให้ออกสีแดงมากจนเกินไปนะครับ ก็ลูบมาอย่างนี้นะครับ ตรงตาไม้ ก็ถูๆไปครับจนกว่าจะ รู้สึกว่าสีน้ำมันหมดแล้วนะครับก็หยุดแค่เพียงแค่นั้น ข้างบนขอบก็กรีดเป็นลายเสี้ยนนะครับ แล้วก็ซับออก นะครับ ซับออกให้หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะดึงสีเหลืองออกมานะครับแต่ก็ยังมีสีแดงและเลือนะครับสีเข้มสีจางและเลืออยู่ นะครับ แค่นี้ก็จะเหมือนแล้วครับ แค่นี้ก็จะสมจริงแล้ว แล้วใช้แปรงนะครับจุ่มสีน้ำตาล แล้วก็ปัดเบาๆข้างบน เพื่อที่จะ เพิ่มความเข้มนิดนึงครับตามใจชอบเลยครับว่าจะเอาเข้มขนาดไหน เราต้องปัด เป็นลายนะครับเป็นลายเสี้ยน ปัดได้แค่ลายตรงนะครับลายขึ้นตรงๆไม่งั้นก็ ลงตรงๆนะครับห้าม ระบายลายขวางนะครับ ตรงตรงนี้เราก็ทำเป็น วงกลมนะครับนี่ครับ ให้เป็นเหมือนกับวงปีของต้นไม้นะครับ นี่ก็ระบายอีก เลยครับอยากได้เข้มขนาดไหน ขออย่างเดียวนะครับอย่าเข้มเกิน ไม่งั้นจะทำไฮไลท์สีเข้มไม่ได้นะครับถ้ามันเข้มอยู่แล้วนะครับ นี่ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ครับ ส่วนด้านนี้ครับถ้ามันย้อยออกมาแล้วก็ มาเก็บก่อนนะครับอย่าให้เขาเป็น น้ำตาเทียนนะครับ เราต้องรีบเก็บก่อน นะครับ เก็บแค่ให้ทัน ไม่ให้เขาเลอะก็พอครับแต่ที่เหลือก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง เก็บพอได้หมดสีตรงนี้ที่เขาย้อยลงมานะครับ ลองมาดูอีกสักทีครับฝั่งนี้ จะอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง ตอนนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ทำสียากนิดนึง ครึ้มครับท้องฟ้ามืดครึ้ม มองเห็นแสงที่แท้จริงไม่ค่อยออกครับ แต่ก็ต้องฝืนทำไป อย่าเพิ่งทาเยอะทานิดเดียวพอ เอาไม่ทัน จากนั้นสีน้ำตาลเลยครับชโลมนะครับสีน้ำตาล นี่คือสูตรที่ ทำให้ท่าน ที่ทาใช้สองสีแล้วมันไม่ออกสีน้ำตาลนะครับ นี่ ก็ใช้ สีน้ำตาลเพิ่มซะเลยครับ แบบนี้ครับใช้สามสี เดี๋ยวย้อยข้างหลังหมดแล้วครับเราต้องรีบเก็บก่อน เหมือนเดิมครับเช็ดออก ดึงสีเหลืองออกมาให้ได้ ครับ เช็ดเพื่อดึงสีเหลืองนะครับ จากนั้นก็ทาสีน้ำตาล เบาๆนะครับ นะครับน้ำตาล เบาๆซ้ำไปอีกทีหนึ่ง ให้หลงเหลือก็เป็นสีเหลืองไว้นะครับ นะครับ ทำเป็นลายเสี้ยนนะครับ ลายเสี้ยนเราจะทำลายเสี้ยนเป็นตั้งแต่ ขั้นตอน การปั้นนะครับ ปั้นก็เป็นให้เป็นเสี้ยนโดยใช้แปรงนะครับ ตอนลงสีก็ให้เป็นเป็นเสี้ยนโดยใช้แปรงเช่นกันครับ ใช้พู่กันนะครับพู่กันเล็กๆจุ่มสีดำนะครับเก็บรายละเอียดด้วยสีดำ เข้าไปตามซอกหลืบนะครับ เพื่อที่จะทำให้สมจริงยิ่งขึ้นครับ ซอกพวกนี้จะเป็นซอกที่ ตามความเป็นจริงนะครับตามธรรมชาติจะ เก็บพวกนี้นะครับพวกอะไรก็ตามนะครับที่มันไหลย้อยลงมามันจะเก็บมันก็เลยทำให้เกิดความดำขึ้นนะครับ เก็บความสกปรก ตามธรรมชาติที่ไหลย้อยออกมาในต้นไม้นะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ในซอกหลืบพวกนี้นะครับมันก็เลยทำให้พวกนี้ มีสีที่เข้มขึ้นนะครับในความเป็นจริงตามธรรมชาติ เราก็จำลองแบบนั้นเลยครับ ทำให้ดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นไฮไลท์ และทำให้ร่องรอยดูเด่นชัดขึ้นนะครับดู มีมิติหลอกตาว่ามันลึกขึ้นไปอีกครับ ได้แสดงถึงความลึกด้วยนะครับและความคมชัดด้วย นี่นะครับ เก็บตามซอกให้หมดเลยนะครับ ไม่ใช่ลากจนหมดเลยนะครับเราก็ เอาเข้าไป บ้างเอาออกบ้างแบบนี้นะครับไม่อย่าเยอะจนเกินไปจนเกินความธรรมชาติความเป็นจริงตามธรรมชาติมากเกินไปครับ นี่ครับ ประมาณนี้พอ ครับ พวกนี้ก็ต้องใช้ ความชำนาญนะครับ ความ ฝึกฝนบ่อยๆความเคยชิน ใน การวางมือของเรานะครับ ความหนักเบาก็แล้วแต่ประสบการณ์ของใครนะครับ พอเสร็จเราก็จะมาเก็บส่วนของตาไม้นะครับทีนี้ ตาไม้ส่วนของตาไม้นะครับก็ต้องมีส่วนที่เป็นแก่นของไม้นะครับ อันนี้เราเพิ่งลงเก็บสีดำส่วนที่เป็นแมงไปก่อนนะครับแมงเจาะ แล้วต่อไปเราก็จะทำเป็นแก่นไม้นะครับโดยใช้สีดำ ทา เป็นวง อย่าเป็นวงกลมจนเกินไปนะครับ ใช้สีดำทาแบบนี้ครับ ให้ดูมีศิลปะนิดนึง คดๆงอๆครับ พอลงสีดำเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตามด้วยสีแดง สีแดง ซ้ำตอนที่สีดำยังไม่แห้งเนี่ยนะครับครับ มันก็จะเกิดสี ช้ำๆขึ้นมาครับแดงช้ำๆเหมือนเม็ดมะขามครับเหมือนแก่นต้นไม้เนี่ยนะครับ มีความเป็นสีแดงนิดนึงนะครับแล้วเลื่อยออกมา นี่ ครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ฝั่งนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเก็บงานเรียบร้อยแล้ว ธรรมชาติของตอไม้ที่สวยนะครับ ผมทำตาเขาใส่ สามตานะครับตาใหญ่ๆสามกิ่งใหญ่ๆนะครับ ความสมดุลคือ เลขสามนะครับดูเพราะว่าเราจะมองจากมุมไหนเราก็จะเห็น สองฝั่งนี้เสมอครับเป็นตาสองฝั่ง นะครับเรามองจากมุมไหนเราก็จะเห็นสองฝั่งจะทำให้ดู ครบกว่า มีแค่สองกิ่งสองตาหรือว่ามีแค่ตาเดียวนะครับ เพราะงั้นเวลาเราเอาไปตั้งเราจะตั้งมุมไหนก็ได้ครับมันจะโชว์ ทั้งสองตาหมดเลยครับนะครับคือข้อดีของ การมีสามตาในตอเดียวกันนะครับแต่ถ้าเยอะกว่านี้ก็จะเยอะไปนะครับ เสร็จทั้งสามใบแล้วนะครับ เราก็จะเอามาผึ่งแดดไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะลงเคลือบน้ำยากันนะครับ เพื่อถนอมสีของเขาไว้ แล้วก็เพื่อเพื่อที่จะทำให้เขา สวยงามสมจริงมากยิ่งขึ้นครับ เวลาโดนน้ำยาเคลือบนี่เขาจะเข้มขึ้นอีกนิดนึง และดูเหมือนไม้จริงมากครับ เหมือนไม้จริงที่เอามาประดับตกแต่งนะครับ เหมือนเฟอร์นิเจอร์ที่โดน เฟอร์นิเจอร์ไม้ที่เขาโดนน้ำยาเคลือบนั่นแหละครับ ทำให้แยกไม่ออกเลยครับว่าเป็นไม้จริงหรือไม้ปลอม ครับ สามตอนี้นะครับ วันนี้ เราทำแค่สามตอเพราะว่า ลูกค้าสั่งมาแค่นี้ครับ ทำตามสั่ง นะครับรอแป๊บนึง หลังจากที่เคลือบเสร็จแล้วเราจะเอามาให้ดูอีกทีนะครับ ครับนี่คือ หลังจากที่เคลือบเสร็จลงไปแล้วนะครับ จะทำให้ดูเหมือนไม้มากยิ่งขึ้นนะครับ เหมือนไม้ที่เรา นำมาตกแต่ง เคลือบสี เคลือบน้ำยาแล้วก็เอาเข้าไปไว้ในบ้านนะครับ เหมือนของจริงเลยครับทีนี้ หลังจากนี้ก็คงจะทำการแพ็คส่งให้กับลูกค้านะครับ แพ็คส่งในราคา ใบละ สองพัน บาทนะครับ แต่ถ้ามารับเองที่ร้านก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ใบละ หนึ่งพัน บาท นี่แพงเพราะค่าส่งนะครับ แพ็คอย่างดีจะส่งอย่างดี ก็เลยต้องแพงหน่อยครับ ปกติไซส์เล็กกว่านี้นะครับ เราทำขายอยู่ที่ใบละห้าร้อยครับ แต่รอบนี้สั่งทำพิเศษนะครับ ใบใหญ่มาก บ้านลูกค้ามีกระถางอยู่แล้วนะครับ เขาจะเอากระถางต้นไม้นะครับ สอดใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ อีกทีหนึ่งก็เลยเป็นไซส์ ขนาดพิเศษและก็ไม่เท่ากันแบบนี้นะครับ เราก็วัดไซส์จากกระถางเดิมๆที่ลูกค้ามีนะครับ หลังจากนี้ก็คงจะ ทำเป็น ขอนไม้ทรงสูงครับ เพื่อที่จะวางกระถางบอนไซ เหมือนกับเจ้าพวกนี้นะครับ แต่เป็นขอนไม้แทนทีนี้ เราติดตามคลิปต่อไปนะครับ คลิปขาตั้งกระถางบอนไซ คลิปนี้ก็ขอจากกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ